ผมดื้อไปพลาดเรื่องพี่บุ๋มนี่เอานี้เคาะหัวผมต้องที โอ้ครับ
สาธุ สาธุ
เคาะสักครั้งแต่กับลูกเพจอยากให้เคาะครับ
โชคดีโชคดีไม่มีปัญหานะจะให้ยกแผ่น้นี้ให้เลย
โอ เลือกครับ มันจะดีนะครับ ได้จริงๆเหรอครับ โอ้ ไหนๆก็ไหนๆรับไปเลยครับ ได้ไหมนี่
ได้เลย
โอ้โห
สาธุฮะ
มีสำรองไหมครับผมเกรงใจครับ
อ๋อไม่มีอะเดี๋ยวยกให้ตั้งใจให้เลยฮะ
โอ้ย โอ้ย
คนเก่งหลวงพี่มหาสมปองถือโชคดีถือญาติโยมไม่ทิ้ง ถึงแม้จะลาสิกขามาแล้ว แต่โยมพี่คือเห็นที่ดีอย่างหนึ่ง คือการ ขออภัย การขอโทษ เพราะคนที่ขอโทษก่อนนะคนนั้นชนะ ใครที่ให้อภัยได้ก่อนคนนั้นนะมีความสุข เพราะไม่งั้นจะผูกเงื่อนของความโกรธไว้ในใจ ถือว่าพี่มหาโชคดี ที่ได้สติเร็วแล้วขอโทษ แล้วทำให้คนนะเข้าใจแล้วว่าคนจะได้เอาอย่างว่าเออคือการยกโทษการให้อภัยการขอโทษเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไรเลยคือทุกคนมีสิทธิ์โมโหมีสิทธิ์โกรธ แต่ถ้าเรามีสติยอมถอยก้าวหนึ่งอยู่แบบอารมณ์มารวยแบบพี่น้องกันแบบคนไทยเหมือนกันนะ เราก็มีความสุขแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราก็เอาความสามารถเราอะไปช่วยคนที่ด้อยกว่าเราสมาโมทนาบุญที่โยมพี่มหาที่ตั้งใจทำ โยมพี่มหาสมปอง
ครับ
ตั้งใจจะช่วยคนจนช่วยนักเรียนช่วยชาวบ้าน เราเราเป็นคนลูกชาวนาชาวไร่โยมเราเป็นลูกคนจนเรารู้
ครับ
ว่าเรา ไม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนอยู่แล้วกลับไปช่วยอยู่แล้ว
ครับ
เริ่มใช้ตำราควบกับการให้ธรรมะมาช่วยคน ก็มีกุศโลบายให้ณเดชน์ยาย่าอัมพัชราภามาล้างห้องน้ำเพราะฉะนั้น
อืม หลอกเขามาล้างห้องน้ำหรือเปล่าครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช้คำพูดอ้างให้เขามาล้างห้องน้ำหรือเปล่า
มาที่ <laughs> มาที่นี่งานล้างห้องน้ำเป็นงานที่สกปรกมาก
ผมชอบล้างน้ำอยู่แล้ว ที่ห้องน้ำที่บ้านพี่ติ๋มนี่เกลี้ยงเลย
มาแล้วก็ได้ทำคุณประโยชน์ด้วยอ้ำพัชราภาณเดชน์ยาย่าดังๆอีกหลายคนเลยมาล้างห้องน้ำกันที่นี่เพราะว่าเราอยู่วงการมายามอมเมาคนมาตลอดเราก็อยู่กับเรื่องเช้าอ่ะ
ผมไม่เคยมีข่าวอย่างนั้นเลยนะครับกับพี่บุ๋มเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับ
ทราบ
วันนั้นผมตอบไปคอนเทนต์
ทราบรู้
เขาก็ขยิบตาให้ผมเขินๆหน่อย ผมไม่เขินอะไรสักอย่างหรอกครับผมเป็นพี่น้องเป็นโอ้นับถือมากเลย
แต่ข่าวออกมาว่าท่านแอบรักนะคะ
โอ้ย ผมก็แอบรักพี่ติ๋มความเก่งเนี่ยแอบรักพี่ว่าพี่เก่งรักในความแบบเป็นพี่น้องรักในความแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เก่งมีความสามารถอย่างเงี้ยครับ
ก็รักแบบพี่น้องเออ แต่จริงๆบุมเขาก็สนิทกันอ่ะแล้วก็เหมือนน้อง
ตอนที่พระอาจารย์อุเทนมามีแค่สามไร่แล้วยังไงกลายเป็นสี่สิบไร่ครับ ก็สะอาดสิครับวัดล้าง
เป็นวัดลาง <laughs> ลางก็คือไม่มีปาก
ที่ต้องกระดกดินฮะเพราะว่าเราเยาวชนอยู่รอเรือต้องเป็นรอเรือรอเริงต้องเป็นรอริงเพราะว่าริงอยู่ในเรือเห็นว่าตอนแรกมาถึงนี่มีสามไร่แล้วเป็นวัดร้างด้วยเหรอครับเดี๋ยวคุณมาจากไหนยังไงถึงได้มาอยู่ที่นี่ครับ
ไม่มีคน
เดิมผมอยู่ที่วัดท่ากระบือครับไปจากนี่ห้ากิโล
ห้ากิโลนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็ วัดอันเนี้ยล้าง
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อเจ้าวัดท่านเสียพอดี
อืม
เสียแล้วก็หลวงพ่อจังหวัดก็ท่านบอกว่า วัดอันนี้เล็กแล้วก็ล้าง
ครับ
ดูแล้วคนอื่นเนี่ยน่าจะกู้สถานการณ์ลำบากก็เลยส่งมา
มองเห็นความสามารถของหลวงพี่อุเทนขยันขันแข็งสะอาดมากนะครับผมสัมผัสได้ถึงวัดเนี่ยบางทีวัดมันจะมีขออนุญาตครับขี้หมาความไม่เป็นระเบียบทำไมที่นี่ดูสวยดูประณีตสวยงามต้นมงต้นไม้ดูลงตัวมากๆเลยครับ
เป็นคนที่เดินทางไปต่างประเทศบ่อยเดินทางไปเก็บข้อมูล จากวัดพระอารามหลวงทั้งหลาย
ครับ
แล้วเราก็คุยกับโยมสิ่งที่เห็นอันดับแรกคือเหมือนที่โยมพี่มหาพูด ว่ามีทั้งหมาแมวแล้วก็ห้องน้ำสกปรกเราก็เข้าใจถึงโยมว่าเวลาผู้หญิงมาวัดเนี่ยห้องน้ำสกปรกเนี่ยมันเป็นเรื่องร้ายแรงก็เลยแบบเออมีนโยบายว่าทำให้ห้องน้ำสะอาดแล้วก็ทำวัดเนี่ยให้เป็นระเบียบแล้วก็ทำให้วัดเนี่ย
อืม
มาแล้วมาแล้วเหมือนบ้าน
อืม
ไม่ได้มาแล้วเหมือนกับมาวัดคือมาสวดศพถือวัดเหมือนบ้านมาแล้วพักผ่อนได้สบายใจได้ธรรมะแล้วก็มีทุกโซนเนี่ยให้ใช้พื้นที่เนี่ยการจัดการบริหารเนี่ยให้ดีที่สุดส่วนหมาแมวเราก็แบ่งโซนแล้วก็เอาไปดูแลก็มีหมาก็มีเยอะแต่เราก็แบ่งโซนว่าคนที่อยู่โซนนี้
ครับ
แล้วก็มีคนดูทำความสะอาดไม่ใช่เอามาแล้วมาปล่อยทิ้งอะไรเงี้ยโยม
กี่ปีแล้วครับที่หลวงพี่อุเทนพัฒนาวัดแห่งนี้มายากไหมครับอุปสรรคตรงไหนมี คำกล่าวคำอะไรต่างๆที่มันบั่นทอนจิตใจแล้วผ่านมาได้ยังไงครับพระเดชพระคุณครับ
ถ้ามองว่าคนอื่นอาจจะมองว่ายากก็ได้นะแต่อาตมามองว่าไม่ยากในการที่เราสร้างวัดบูรณะวัดเนี่ย
ครับ
หนึ่งเนี่ยเราทำถวายพระพุทธเจ้าเรามีที่มั่นคือพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นความตั้งใจเราเนี่ยมันจะมั่นคงมากส่วนระหว่างทางที่เราเดินที่เราทำงานเนี่ยมันย่อมมีทั้งคนเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติเราต้องทำใจให้เข้าใจสภาวะแบบนี้ก่อนเมื่อเราเข้าใจแล้วคำติฉินนินทานั่นน่ะคือปัญญาให้เราเอามาปรับแล้วก็โชคดีเพราะว่าประชาชนของที่นี่ก็ปล่อยให้อาตมาทำงานคณะสงฆ์ก็ปล่อยให้อาตมาทำงานด้วยแล้วก็บอกชาวบ้านบอกว่าขอให้ทำงานให้เสร็จให้อาตมาให้เวลาอาตมาทำงานก็จะให้เร็วที่สุดก็บูรณะวัดได้ประมาณภายในห้าปี
อื ม อืม หลวงพี่อุเทนก็เทศน์โยมฟังตั้งแต่แปดโมงเลย
เจ็ดโมงครึ่งไปถึงห้าโมงครึ่ง
โอ้โหกี่ชั่วโมงครับเนี่ย สิบกว่าชั่วโมง แต่ก็มีช่วงพักอยู่บ้างใช่ไหมครับ
แล้ว ก็พักประมาณครึ่งชั่วโมง
โอ้โหแป๊บนึงนะครับผมไล่ก่อนนะเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบชั่วโมง พักครึ่งชั่วโมงก็เก้าชั่วโมงครึ่ง
ต่อไปถึงสามทุ่ม
อุ้ย
บางทีก็ห้าทุ่ม
อุ้ยสิบห้าชั่วโมงอะไรเลยนะครับนะ
โดยประมาณคนที่มีปัญหาเนี่ยคนที่ทุกข์ใจเนี่ยมันเหมือนคนวิ่งเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหอบหอบอย่างเงี้ย จู่ๆจะเอาน้ำให้กินเลยเนี่ยไม่ได้มันสำลักต้องให้นั่งให้หายเหนื่อยแล้วค่อยทานน้ำหรือเอาน้ำนั้นน่ะเอาเกสรบัวใส่ เพื่อให้ดื่มช้าลง แล้วให้เกสรบัวทำให้การหายใจโล่งขึ้น วิชาเหล่านี้ก็เหมือนทำให้คนน่ะตั้งสติฟังก่อน หยุดฟังก่อนเพราะการจะไปนั่งเทศแล้วก็สอนเลยว่าโยมเป็นหนี้ โยมเป็นหนี้เลิกกับแฟนลูกติดคุกจะให้ไปนั่งหลับตาทำสมาธิเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คนเรามันต้องอยู่กับความเป็นจริงก่อน ว่าทุกเรื่องอะไรแล้วก็ต้องเตรียมเลคเชอร์เก็บข้อมูลว่าทุกเรื่องนี้นะเรื่องเงินนะจะแก้เรื่องเงินยังไง เรื่องบริวารแก้ยังไงมีคดีแก้ยังไงเจอปัญหาเนี่ยเศรษฐกิจมีปัญหาทำยังไง ทำไมเพราะคนเรามีความรู้ไม่เหมือนกันคนเราไม่ได้จบสูงเหมือนกันทำที่เหมือนในหลวงสอนว่าอย่าไปเอาปลายื่นให้กินต้องสอนให้ตกปลาให้เป็นคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้หมายความว่าไปนั่งแล้วไม่กินอะไรนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรไม่ใช่นะคือคนไปตีความหมายนะผิด
อืม
ในหลวงก็สอนให้ทำให้เพียงพอเหลือก็ขายแล้วก็เหลือแล้วก็แจกจ่ายแบ่งปันอยู่ด้วยน้ำใจ
เมื่อไหร่จะแจกทุเรียนรอบต่อไปครับผมจะได้มารอ
ปีปีหน้า
ปีหน้านะฮะประมาณเดือนทุเรียนออกประมาณเดือนเอ่อ
เดือนเมษา
เมษาปีนี้มีหรือยังครับหรือว่ายังไม่โตพอ
แล้วทยอยเริ่มมี
เริ่มมีเริ่มมีเพราะเราไม่ได้เน้นขายเนี่ยขอให้สุกก็เอามาเถอะ
ใช่แจก
ไม่ต้องคัดเกรด
เดี๋ยวค่อยพาแม่ปองไปที่นู่น
นะฮะ
แจก
อือหือครับ
ตอนนี้ทุเรียนก็มีอยู่ประมาณเกือบเกือบร้อยไร่แล้วโยม
โอ้โหที่ไหนครับอยู่จังหวัด
อยู่ราชบุรี
ราชบุรีก็ปลูกทุเรียนได้ไหมจันทบุรีอย่างเดียวนะ
อ๋อไม่ไม่จำเป็นโยม
อืม
ไม่จริงโยมปลูกได้
ปลูกได้หมดเลย
เงาะก็ปลูกได้
ต้องพาไปดู
โอ
ใช่
้
ก็เป็น ที่สวนผึ้ง
โอ้โหบรรยากาศอย่างนี้เลย
ตอน
เป็นโฮมสเตย์อะไรยังได้เลยนะ
ตอนนี้ก็ มีวัดมีสถานปฏิบัติธรรมอยู่ที่สวนผึ้ง แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ให้พระเณรเรียนบาลีด้วย อันนี้ก็มีพระเรียน
ชื่อวัดอะไรคะอันนั้น
บาลี ที่นั่นชื่อชยันโตจ้ะ
อืม
อันนี้เริ่มบุกเบิกนานหรือยังคะ
พร้อมกับวัดท่าไม้จ้ะ
อืมเหรอคะ
ใหญ่มากเหมือนรีสอร์ทเลยสวยงาม
อือหือ
ที่นั่นมีประมาณร้อยไร่เหมือนกันนะ ใหญ่เหมือนกันนะ
ยันนี้มีผืนเล็กๆบ้างไหมครับ หรือว่าเขาทำอาจารย์เฮงสิบทัศน์ทำถวายพระเดชพระคุณอันเดียวเลยชิ้นเดียวเลย
แจกตอนกฐิน
อืม
อาจารย์ก็เป็นคนเขียนให้แล้วก็ให้อาตมาอธิษฐานแล้วก็แจกเจ้าภาพ
ครับโอ้สวยงามมากเลยครับผมยังไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับ นะฮะมหายานหนุมานสี่หน้าแปดกรอวตารแผงฤทธิ์ แหมเรื่องหนุมานนี่เราก็ชอบอยู่แล้วนะครับเนาะ มีความดื้อมีความซุกซนแต่ว่าเก่ง พึ่งพาได้ตลอดนะฮะถ้าจะทำกิจการงานได้สำเร็จก็ เนี่ยเราก็ไม่ตาย เดี๋ยวก็เป่าลมปุ๊บลูกพระพาย
อ๋อพี่พี่มหาเก่งอยู่แล้ว
โอ้มีเหลือๆสักมีเหลือๆสักแผ่นไหมครับ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวยกแผ่น้นี้ให้เลย
โอ เลือกครับ มันจะดีนะครับ ได้จริงๆเหรอครับ โอ้ ไหนๆก็ไหนๆรับไปเลยครับ ได้ไหมนี่
ได้เลย
โอ้โห
สาธุฮะ
มีสำรองไหมครับผมเกรงใจครับ
อ๋อไม่มีอะเดี๋ยวยกให้ตั้งใจให้เลย
โอ้ย โอ้ย
คนเก่ง โยมพี่มหาสมปอง
ครับ
ตั้งใจจะช่วยคนจนช่วยนักเรียนช่วยชาวบ้าน เราเราเป็นคนลูกชาวนาชาวไร่โยมเราเป็นลูกคนจนเรารู้
ครับ
ว่าเรา ไม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนอยู่แล้วกลับไปช่วยอยู่แล้ว
ครับ
มีอะไรให้อาตมาช่วยให้อาตมาประสาน
อยากไป
ฝากบอกพี่ติ๋มบอกพี่สุธิได้เลย
ได้ครับโอ้ยอยากอยากไปช่วยครับเพราะเราอย่างที่พระเดชพระคุณบอกเรามาจากเด็กยากจนนะครับ เราก็อยากช่วยคนบ้านนอกบ้านนาเรา
ใครไม่เคยเป็นคนจนนะไม่รู้ เราเคยผ่านรสชาติความจนมาแล้ว เราเป็นเด็กบ้านนอกไม่ได้เรียนหนังสือเรารู้ว่าความจนมันน่ากลัวและน่าสงสาร ที่เป็นคนยากจนที่เป็นชนชั้นล่าง ที่ไม่มีโอกาส กว่าจะเข้าโรงเรียนนะอยู่ต่างจังหวัดกว่าจะเข้าโรงเรียนในเมืองได้เนี่ยนั่งรถเป็นไปกลับเป็นวันแล้วโยม กว่าจะมาอำเภอกว่าจะมาตลาด เราเป็นลูกคนจนรู้โยมทำนาเนี่ย ทำไปก็ขาดทุนไปพันทำนาไปก็จำนองจองจำเป็นหนี้ไป เพราะนั้นความตั้งใจเจตนาเพราะมันนี้พี่มหามีคนเข้าใจอยู่แล้วเพราะเจตนาคือทำเพื่อจะช่วย คนลำบาก ช่วยสากุศลทำทำได้ดีเลยโมทนาบุญเลย
ครับอยากช่วยตั้งใจครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรก็ ผมอยากให้มันเป็นร้อยล้านพันล้านในที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นหมื่นล้านเหมือนที่พระเดชพระคุณพัฒนาวัดพอมีพันล้านจากศรัทธาญาติโยมก็ทำให้วัดจากวัดร้างหรือวัดที่ยังไม่พัฒนาก็พัฒนาสวยงามเข้ามามันก็ร่มรื่นผมได้คำตอบแล้วครับทำไมดารานักร้องญาติโยมคนทั่วไปถึงมาที่นี่
อ่า
ผมมีโอกาสเห็นแต่สติ๊กเกอร์อยู่หลังรถคนอื่นครับ วัดท่าไม้วัดท่าไม้อะไรเงี้ยครับ แต่ก็เป็นพระก็มีโอกาสมาสักทีครับเหมือนยังไม่เคยมาสักครั้งเห็นว่าหล่อพระใหญ่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นพระอะไรยังไงครับ
เป็นหลวงพ่อทองคำฮะ
อยู่ตรงไหนยังไงครับพระคุณ
ตอนนี้อยู่โรงรออยู่เลยครับ
อ๋อยังอยู่ลงหล่อยังไม่ยกมาคิดว่าจะยกมาเมื่อไหร่ยังไงครับ
ใช่ ยังไม่ยก ก็คิดว่าประมาณสงกรานต์
โอ้ผมเห็นพี่สาวผมพี่นกนกไทย
อ่าพี่นกไทย
พี่นกเอ่อนกลนิดานกไทยเจริญมา
ครับ
ช่วยมาแล้วอยู่เห็นท่านส่งข้อมูลให้อยู่เรื่อยๆครับ
ครับ
โอ้ ประมาณเดือนไหนครับผมขออนุญาตอีกที
ประมาณเมษาครับ
สงกรานต์เนี่ยแหละครับ
ครับ
โอ้นะ ถ้ามีโอกาสจะมีพิธีอะไรไหมครับถ้าไม่ติดโควิดอะไรยังไง
ถ้าไม่ติดก็มีวิธีอีกทีหนึ่งครับ
โอ้มากันนะฮะประมาณสงกรานต์ได้ไหมครับผมบอกงี้ได้ไหมครับ
ได้ได้
สงกรานต์พระทองคำปางอะไรยังไงครับ
เป็นปางสุโขทัยเป็นพุทธรูปลักษณะสุโขทัยปางสะดุ้งมารหรือมารวิชัยนะครับ
อืมสะดุ้งมารนี่คือมารนี่สะดุ้งพระเจ้านะครับ ไม่ใช่พระเจ้าไปตกใจกลัวมารไม่ใช่นะฮะ
สะดุ้งมารเนี่ย
คำว่าสะดุ้งมาร
ปางสะดุ้งมารนี่สื่อความหมายอะไร
อ๋อก็ชนะอุปสรรค
อ๋ออุปสรรค
ชนะอุปสรรคทั้งหลายชนะศัตรูมูมารทั้งปวง เหนือเป็นผู้มีชัยเหนือชัยทั้งปวง
ต้องมาค่ะมันผู้มีชัยชนะเหนือมารทั้งปวง
อืม
ท่านวันนี้ได้คุยเรื่องดวงของบ้านเมืองป่ะเนี่ยคะคนอดอยากกันมากคนลำบากกันมาก
จริงๆแล้ว อย่างนี้โยมพี่ติ๋ม ในวิกฤตก็มีโอกาส มันอยู่ที่ใครมองเห็นช่องทาง คือทุกทุกอย่างมันมีวิกฤตหมดแล้วก็มีโอกาสหมด คนที่พระเจ้าทรงส่งเสริมหรือว่าทรงเทศเรื่องปัญญา ทรงย้ำเรื่องปัญญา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  ก็กลับไปที่คำว่าสุจิปุริอ่ะ สุก็สุตตมยปัญญาใช่ไหมที่พี่มหาอธิบายใช่ไหม ปัญญาเกิดจากการฟังก่อน จิก็จิก็จินตนาก็คือคิดตามจินตนาการปุปุก็ปุจฉาใช่ไหมไม่เข้าใจก็ถามเจออาจารย์ต้องถาม ลิก็ลิขิตก็คือจด ต้องคิดแล้วก็ถามแล้วก็ล็อกเลคเชอร์ไว้ พวกนี้มันคือ research
ท่านจะไกด์ได้ไหมคะว่าตอนนี้บ้านเมืองเป็นยังไงกันบ้างเราควรจะปรับตัวยังไงคนประชาชนทุกแต่ละระดับแต่ละอาชีพ
ทุก ทุกระดับ ทุกชนชั้น ทุกอาชีพ อันดับแรกก่อนต้องเชน
ต้องเชนนะ <laughs> เอาแบบบารักโอบามาเลย
ต้องเชน
<laughs> ต้องเชนกัน
อ่าทุกอย่างเชนหมด สอง idealist freedom
อ่า
in
อิสระ idealist นะคะก็คือเราจะต้อง
อ่า อ่าแล้วก็ innovation
มีความคิดนะคะ
ต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็น
innovation technology innovation
ใช่แล้วก็ต้องเลือกเสพ สื่อเสพข่าวอ่านข่าวที่มีสาระแล้วก็มีคุณประโยชน์
เลือกสื่อ ต้องรู้จัก communication สื่อแล้วก็รู้จักสื่อสารกับคนนะคะ
ใช่ ใช่ คือคนปัจจุบันคนไทยเนี่ยเป็นคนที่หนึ่งไม่ค่อย present
อืม
ไม่ พี อาร์ แล้วก็ไม่สามารถ develop
รู้อะไรดีก็ไม่บอกใครแอบไว้
ใช่ อ่าต้องต้องปรับ
คือกล้าไม่กล้าที่จะพูดกลัวโดนด่ากลัวทัวร์ลง
ใช่ ใช่เหมือนโยมพี่ติ๋ม
ค่ะ
เหมือนอาตมาเหมือนโยมพี่มหาสมปอง วันนี้เราเราเหมือน ทุกคนนะเหมือนสปอตไลท์
อ่า
เอาสปอตไลท์มาส่องที่เรา เรากลายไปอยู่ที่แจ้ง ที่โล่งใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องฝึกจิตใจเนี่ยให้มั่นคงและเข้มแข็งเพื่อรับแรงกระทบให้ได้สำคัญมันคือจิตใจ จิตใจต้องแข็งเข้มแข็งมาก แล้วก็ต้องเข้าใจคำว่า โลกธรรมแปดชนิด
อืม
คือต้องรู้ว่ารับมาแล้วต้องปล่อยออกให้เร็วที่สุดอ่ะ
อืม
มันคือมันเหมือนถือหุ้นอ่ะรู้ว่าถ้าเกิดจะยื้อต่อก็ขาดทุนอีก
คัดลอส
เออใช่ไหมโยมรู้ว่ามันรู้ว่าหุ้นตัวนี้มันมีปัญหาต้องรีบคือต้องคัดออกเลยอ่ะรีคัดต้องเร็วที่สุดอ่ะก็คือกระแสจิตเนี่ย
คัดลอส อืม
ประสาทสัมผัสเนี่ย พระ อาตมาโชคดีอย่างหนึ่งกับหลวงพี่แซม คือถ้าเราเรียนธรรมะอย่างเดียวเนี่ย เราจะไม่ค่อยเข้าใจ เราก็จะหลับตาอย่างเดียวมีปัญหาแล้วก็ภาวนาพุทโธหลับตา ชีวิตคนเนี่ย มันเหมือนหมอรถไฟ ทางโลกและทางธรรมเนี่ยมันต้องไปคู่กัน
อืม
รถไฟมันยังมีเหล็กมีหมอนรองแล้วมีมีเหล็กวิ่งไปสองรางคู่กันไอ้ทางโลกและทางธรรมเนี่ยมันต้องไปคู่กัน เพื่อจะนำตัวเราเนี่ยไปถึงจุดหมายปลายทางสถานีไอ้ station สุดท้ายเนี่ย
แล้วเราจะเจอวิกฤตอะไรบ้างคะจากนี้ไปเนี่ยปีนี้เดือนนี้เดือนหน้าอะไรเงี้ยเกิดทุกคนจะต้องเตรียมตัวแล้วก็ปรับตัวเองกัน
ถ้าถามถ้าเรามองแบบ
ค่ะ
ไม่เอาดวงเมืองนะไม่เอาแบบโหราศาสตร์ก่อน เราเอา
เอาโหราศาสตร์ก็ได้ค่ะเพราะท่านเก่ง <laughs> ทุกคนอยากจะฟังเรื่องโหราศาสตร์
<laughs> ถ้า ถ้าเรามองเรื่องเรื่องมองมองแบบนี้ก่อนเนี่ยวันนี้ประชาชนเนี่ย รัฐบาลเนี่ยเขาขอร้องให้ธนาคารเนี่ย ชะลอหนี้ไว้ก่อน มันคือหนี้ตกท้องช้าง
อืม
ตอนนี้เขากำลังดึง ดึงสภาพอะกลับคือให้คนเลิกกลับไปใช้หนี้ พวกนี้มันจะทำให้เกิดสภาวะ เงินตึงตัวอยู่แล้ว
ฝืดกันมาก
ใช่เพราะว่าเขาดึงกลับแล้วก็ไม่ได้ให้ โอ ดี เพิ่ม แล้วก็ไม่ชำระไม่พักชำระหนี้แล้ว ซึ่งเศรษฐกิจมันยังไม่เข้าที่
อืม
แล้วโลกมันก็จะไม่จบพอโลกมันจะจบไอ้เนี้ยไอ้โควิด
โลกจะจบเมื่อไหร่ล่ะคะโควิด
อีกสองปี
สองปีนานมากนะคะโอ้โหคนจะลำบากกันขนาดนี้กัน
อ่ะมันจะต้องแปลไปแล้วก็สลับไป
มันจะปิดปิดเปิดเปิดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็แต่ว่าประเทศเนี่ยมันจะเปิดได้เนี่ย ประเทศจะเปิดได้เนี่ยคือยี่สิบเก้ามีนา
อ่ายี่สิบ
อีกประมาณหนึ่งร้อยวัน
อืม
ถึงจะเปิดได้ ต่างชาติถึงจะเข้ามาเต็มที่ ดีด้วย เข้าเยอะด้วย
มา มาแบบดีเลย
เออดีด้วยไม่เอฟเฟกต์ด้วย ไม่ปิดปิดเปิดเปิดด้วยเพราะมฤตยูเนี่ยตอนนี้ยังกุมดวงชะตาเมืองอยู่ใช่ไหม
โอ้โหนี่เป็นข่าวดีมาก
ถ้าเราพูดแบบตำรานะ แล้วตอนนี้ดาวเนี่ยยังไม่ได้ให้ให้ต่างชาติเข้าเพราะดาวเขียนว่าทุกขลาภจากทางไกล
ค่ะ
มีลาภจากทางไกลแต่จะนำอาเพศนำภัยเข้ามาด้วย แล้วก็ยังไม่ให้คนเจอหน้ากันยังไม่ให้กินเหล้า จึงเห็นคลัสเตอร์ทั้งหลายมันไปที่ร้านเหล้า ดาวเนี่ยมันคือ meditation มันคือนั่งสมาธิมันคือถือศีลห้า ไม่ให้ฆ่าสัตว์
meditation
มันจึงทำให้หมูไม่มีในตลาดไปพยายามจะทำให้ไม่ให้มีเนื้อสัตว์ในตลาด
อืม
เพราะมันไม่ต้องการให้คนฆ่าสัตว์ เพราะฉะนั้นหมูไม่ไม่มีไม่ได้ฆ่าหมูแต่หมูแพงไม่มีเงินซื้อกินอีก หมูแพง
โลละสองร้อยอ่ะ
มันไม่ใช่หมูแพงเพราะว่ามันไม่มีหมู
หมู
แต่มันแพงเพราะหมูมันตายมันเป็นโรคมันเป็นพยาธิ
ขึ้นมา
มันไม่มีวัคซีนรักษาเหมือนกันเพราะอันนี้มันคือโรคระบาด
อืม
ดาวแบบนี้มันคือถ้าเราเข้าใจมันคือธุรกิจแฟรนไชส์
อืม
ออนไลน์แต่กระจายย่อยสาขาให้เล็กลงกระจายตัวให้เร็วที่สุดถ้าเราเข้าใจแล้วปรับสภาพตามมันอะ
อืม
เพราะมันคือ
จะไปรอดใช่ไหมคะพวกนี้ออนไลน์จะไปรอด
รอด คือถ้าคนเราไม่ดูถูกงานไม่เลือกงานไม่เลือกเงิน
เป็นตัวแทน
เราสามารถต่อยอดทุกเรื่องได้หมดเลยโยมพี่ อายองก็ยังสอนโยมบอกให้ดูพี่มหาสมปอง พี่มหาสมปอง มีแต่ปัญญา ใช่ไหมแล้วก็
เงินไม่มี
ไม่มีแต่ว่าถ้ามีเครดิต ใครก็ช่วย
อืม
คนที่มีความสามารถอ่ะใครก็ต้องการตัว วันนี้พี่พี่มหาเนี่ยเขามีความสามารถมาก มีทั้งความรู้มีทั้ง
สามสอง
กัลยาณมิตรใช่ไหมมีทั้งเพื่อนมีทั้งญาติมีทั้งญาติธรรม วันนี้ยอดหลวงพี่มหาสมปองถือโชคดีถือญาติโยมไม่ทิ้ง ถึงแม้จะลาสิกขามาแล้วแต่โยมพี่คือเห็นที่ดีอย่างหนึ่ง คือการ ขออภัย การขอโทษ เพราะฉะนั้นคนที่ขอโทษก่อนนะคนนั้นชนะ
ค่ะ
ใครที่ให้อภัยได้ก่อนคนนั้นนะมีความสุข
ค่ะ
เพราะไม่งั้นมันจะผูกเงื่อนของความโกรธไว้ในใจ ถือว่าพี่มหาโชคดี ที่ได้สติเร็วแล้วขอโทษ แล้วทำให้คนน่ะเข้าใจแล้วว่าคนจะได้เอาอย่างว่าเออคือการยกโทษการให้อภัยการขอโทษเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไรเลย
เสียค่ะ
แล้วมันกลับทำให้ดีด้วย ถ้าคนไทยทุกคนเนี่ยคือทุกคนมีสิทธิ์โมโหมีสิทธิ์โกรธ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีสติยอมถอยก้าวหนึ่งอยู่แบบอารมณ์มารวย
ค่ะ
แบบพี่น้องกันแบบคนไทยเหมือนกันนะ เราก็มีความสุขแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราก็เอาความสามารถเราอะไปช่วยคนที่ด้อยกว่าเรา
อืม
สมาโมทนาบุญที่โยมพี่มหาที่ตั้งใจทำ ดีเลย
ก็เป็นพระมาสามสิบปียังไงก็ต้องดีนะคะการเป็นพระนี่ยากมากเลยนะคะ
อาตมาไป อาตมาไปชัยภูมิบ่อย
สามวันยังยากเลยเดี๋ยวว่าจะสามสิบวัน
ชัย โอ้เป็นพระไม่ได้ง่ายนะโยม
ยากมาก
ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ยากจะพูดอะไรก็ยากไปไหนก็ยาก ทำอะไรก็ลำบากเดินเร็วก็ไม่ได้ฉันนั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ อาตมาเคยบอกว่าถ้ามึงคิดว่าพระสบายมึงมึงก็ไปบวช มึงก็มึงมึงก็มึงไม่ต้องอยู่ข้างนอกสิ ใช่ไหม
ผมชอบตรงที่ว่าคนขอโทษก่อนเป็นผู้ชนะคนให้อภัยก่อนก็จะมีความสุข โอ้ชอบตรงนี้มากเลยครับ
ส่วนตัว
มีลูกเพจบอกว่าผมดื้อไปพลาดเรื่องพี่บุ๋มนี่เอานี้เคาะหัวผมสักที โอ้
สาธุ
สาธุค่ะ
สาธุ
เคาะสักครั้งแต่กับลูกเพจอยากให้เคาะครับ
โชคดีโชคดีอ่ะ
ท่านยังดูดวงไหมคะเห็นเขามาขอคิวกันตั้งแต่ตีสองตีสามเลย
ยังยังรับอยู่ยังยังรับอยู่
ยังรับอยู่ต้องมาขอคิวตีหนึ่งตีสอง
ยังรับอยู่
ใช่ค่ะ
กันน่ะเขามาขอใบคิวกันนะคะ
ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
ขนาดนั้นเลยค่ะต้องมีความ
โอ้โห
ตีสองตีสาม
อุตสาหะ
งั้นผมจะรีบปิดแล้วครับ
ไม่ใช่แต่ท่านอุตสาหะ
ขอบคุณทั้ง สามล้านสามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบ ท่าน ที่ติดตามก็หวังว่าจะไปสู่สี่ล้านห้าล้านไม่ได้โลภนะแต่ถ้าเยอะขึ้นมันก็ดีใจ ครับขอบคุณจริงๆแล้วก็อะไรที่ผมผิดพลาดพลั้งไปก็ขอโทษบางอย่างมันเป็นคอนเทนต์จริงๆครับมันเป็นแบบในรายการเขาอยากให้พูดอยากให้เขินอยากให้รู้สึกจริงๆไม่ได้เขินนะ กับพี่บุ๋มเนี่ยคือพี่สาวเลย นะไม่ได้คิดเรื่องอย่างอื่นเลยฮะนับถือรักมาตลอดอะไรเงี้ยแต่พอจังหวะตอบจังหวะอะไรมันก็อ้าตามมันเหมือนที่พี่พี่ติ๋มทีวีภูบอกมันเป็น วงการมายาบางทีเราไม่ได้รู้สึกงั้นหรอกแต่เราก็ต้อง พูดบางอย่างออกไปเพื่อให้รายการมันน่ารักมุ้งมิ้ง
รายการบางทีเขาก็ รายการเขาอยากให้พูดไม่อยากมีกระแส
น่ารักมุ้งมิ้ง
อะไร
น่ารักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งอะไรเงี้ยเราก็ เอาอะไรดีนะอะไรเงี้ยก็พูดไปแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเลยครับก็แต่ไงก็ต้องขอโทษจริงๆที่ผิดพลาดพลั้งไปขอโทษพี่บุ๋มด้วยขอโทษแฟนพี่บุ๋มด้วยสำคัญสามีพี่บุ๋มด้วยนะครับผมไม่ได้คิดอะไรงั้นกับพี่สาวผมเลยนะเจอเนี่ยผมกราบได้เลยนะถ้าให้ล้านหนึ่งเนี่ยผมกราบเลย
จ้ะ บอกแฟนเพจด้วยบอกพี่บุ๋มด้วย
ครับ
มีคนรักดีก็มีคนเกลียด
อื
อ่า
ม
จะรับแบบไหนก็ช่างเขาแล้วแต่เขา
ครับ
รักอย่างพี่น้อง
รักแบบพี่สาวนะครับรักพี่สาวจริงครับผมนึกภาพการมีอะไรกับพี่บุ๋มไม่ออกเลยครับ
ใช่ ใช่ มีคนมีคนพูด
<laughs> พี่สาวจริงครับ
มีคนพูดถึงชื่อเราแสดงว่าเรายังยังอยู่ในชาร์ตอยู่
อื
นะโยม
ม
อยู่ในกระแส
ในกระแสยังมีคนรักมีคน
ครับผม
ถึงต้องบอกกับดาราอย่างนี้ตลอดเลยไม่งั้นจะไม่เขียนให้เสียหมึกหรอกเพราะว่าของเรานี่ค่าพิมพ์แพงมาก
เมตตาอยู่ จ้ะ จ้ะ
ใช่
อื
ค่าพิมพ์แพงมากเราพิมพ์ทีเป็นฉบับเป็นสี่แสนกว่าอย่างเงี้ย
ม ครับ
ถ้าเผื่อคุณไม่อยู่ในกระแสนี่ไม่เขียนถึง
หรือตอนนี้ผมยังไม่เปลี่ยนไลฟ์เดี๋ยวให้พี่อ้วนทีมงานเนี่ยไปเดินดูวัดก่อนเผื่อใครไม่เคยมาวัดท่าไม้ซึ่งผมก็มาครั้งแรก
งั้นต้องโชคดี
อืม
ไปเดินดูวัดก่อนแล้วพอผมดูตรงนี้เสร็จผมก็รีบตามออกไปแล้ว
มาก
ใช่เราตาม
ก็ ทานข้าวเราต้องรีบไปโหนกระแสแต่เช้า
อ่า
ที่ช่องสามไปอัดไปอะไร
อืม
จ้ะ
ครับผมวันนี้มีสามรายการโหนกระแส
ได้
อ่า
เอ่
เหนื่อยมากทุกวัน
อ ก็มาดีครับ แล้วก็ของพี่บอลอะไรโซเชียลโซเชียลรายการใหม่ของพี่บอลนะฮะ ชำแหละโซเชียลชำแหละโซเชียลบอลเชิญยิ้มนั่นแหละฮะ
บอลเชิญยิ้ม
สามรายการก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปอะไรด้วยนะครับมีโอกาสมาวัดท่าไม้นะครับเราเห็นสติ๊กเกอร์บ่อย ยังไม่ได้มาทีผมว่ามาแล้วโอ้โหติดอกติดใจแล้วต้องมาอีก
ท่านเป็นนักการตลาดที่เก่งมากนะไม่ใช่เป็นแค่พระต้องให้พระ
ไม่ไม่ สุดยอด คือวัดวัดก็น่าจะต้องทำให้คนอยากมา
ทำยังไงให้คนเข้าวัดก่อน
ใช่ครับก็เหมือนวัดหลวงขุนอาจารย์เฉลิมชัยใช้ศิลปะพุทธศิลป์ก็นำสู่พุทธธรรมได้ถ้าวัดสวยวัดสะอาดเข้ามาแล้วสบายตาสบายใจสบายเท้าไม่ต้องกลัวเหยียบขี้มงขี้หมา มันก็ทำให้คนอยากเข้ามา
พูดได้จริงๆเลย
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับผม
พี่ก็บอกให้มาที่นี่แหละ
สบายใจจริงๆครับคุยกับคุยกับพระอาจารย์อุเทนเนาะ
แล้วก็ที่พาเราเข้าลง